แอร์ที่บ้านเสียเนี่ยรีบกลับมาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เธอเทน้ำมาฉันแก้วหนึ่งนะ
ฉันเหรอ
ที่นี่ก็มีแค่เธอคนเดียวไม่ได้ยินหรือไง
เธอเป็นแม่บ้านคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะคนอย่างเธออ่ะกล้าเรียกฉันว่าแม่บ้านเหรอ รู้ไหมอนาคตฉันจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาทั้งหล่อทั้งรวยถ้าฉันทำให้เขาหลงรักฉันได้อะก็เหมือนฉันตกถังข้าวสารละ
อืมแต่ว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาไม่ธรรมดาเลยนะอย่าไปมีเรื่องกับเขาดีกว่า
มันก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเธอปะเธอก็ซ่อมแอร์ของเธอไปละกัน
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฉันรู้สึกร้อนจังเลยค่ะ รู้สึกร้อนจังเลยค่ะ คุณรู้สึกแบบฉันไหม
นี่คุณรู้ไหมว่าไวน์ขวดนี้มันแพงขนาดไหน ถ้าคุณร้อนนะคุณก็ไปอาบน้ำสิ คุณรู้ไหมว่าไวน์ขวดเนี้ยราคาเป็นแสนเลยนะ
ฮะราคาเป็นแสนเลยเหรอคะ
ใช่เป็นแสนเลย yeeyee คุณเข้ามานี่
เออเรียกฉันเหรอ
คุณไปแจ้งพ่อบ้านด้วยนะ ว่าเงินเดือนครึ่งเดือนเนี่ยไม่ต้องจ่ายให้แม่บ้านแหละ ฝากจัดการด้วยนะ
ฉันบอกแล้วว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยไม่ธรรมดา
ดีฉันชอบแบบเนี้ยท้าทายดี
ฉันเตือนเธอแล้วนะและอย่ามาหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกัน
อืมทำเป็นรู้ดี คุณผู้ชายคะ
นี่คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีข้างนอกฝนตกหนักแถมมีฟ้าผ่าด้วยอะค่ะ
แล้ว ยังไงล่ะครับ
หนูไม่กล้านอนคนเดียวอะค่ะหนูกลัวเสียงฟ้าผ่า
เออ ห้องผมก็มีแค่เตียงเดียวอ่ะให้ผมทำไงครับ
ก็ นอนด้วยกันนี่แหละค่ะ
เป็นผู้หญิงขี้กลัวก็อย่างเงี้ยแหละจ้ะไปนอนกับฉันแล้วกันนะ
อะไรของพวกเขาวะ
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหน ละเมอเหรอเนี่ย
นี่เป็นชุดที่คุณผู้ชายสั่งมาจากบาหลี มูลค่าโดยรวมเหยียบล้าน ดูแลให้ดีล่ะ
แล้วชุดนี้จะไว้ให้ใครใส่เหรอ
นี่เป็นเรื่องของเจ้านาย ไม่ใช่เรื่องของเธอ
ฉันจะบอกเธอให้นะก็ฉันเนี่ยแหละว่าที่เจ้านายคนใหม่ของที่นี่
เธอเนี่ยนะ ว่าที่เจ้านายคนใหม่อ่ะ ฉันว่าเธอดูแลชุดนี้ให้ดีก่อนเถอะ
คอยดูเถอะเดี๋ยวแกก็รู้ว่าใครเป็นนายแก คุณผู้ชายคะ ฉันทำอาหารมาเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่ของที่คุณผู้ชายชอบทั้งนั้นเลยนะคะ
เนี่ยเหรอเยอะมีแค่สองอย่างเองนี่
เป็นไงคะคุณผู้ชายอาหารอร่อยไหมคะ
เธอมาพอดีเลยฉันว่าไก่ที่เธอทำอ่ะมันเค็มไปหน่อยนะกินโซเดียมเยอะอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ ฉันว่าเธอทำมันหนาเกินไปนะแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสุกด้วย แล้วเนื้อตรงขอบเนี่ยมันก็ยุ่ยๆนะหรือว่าเธอใช้วิธีเลื่อยต่อไปต้องระวังด้วยนะ อ่ะนี่ คุณผู้ชายกินเสร็จแล้วอ่ะเอาจานไปล้างด้วย แล้วก็นี่คือเมนูร้านอาหารที่คุณผู้ชายอยากกิน
โห นี่มันอีกร้านอยู่รังสิตอีกร้านอยู่พระรามสองมันไกลกันมากเลยนะเนี่ยทางรวมๆเป็น100 โลไหนจะรถติดอีก
ก็ลำบากคุณแม่บ้านหน่อยนะ
โอ๊ย ลองฉันเป็นเจ้าของบ้านก่อนเถอะ พรุ่งนี้คุณผู้ชายจัดงานเลี้ยงที่บ้านนะ อืม ชุดของเธอ
แต่ชุดนี้มัน
มันอะไรอีกล่ะ มีชุดให้ใส่ก็ใส่ใส่ไปเถอะ ขอโทษนะคะ สะใจ
นี่ไม่เบื่อเหรอเล่นมุกสาดน้ำเนี่ย
ทำไม ก็มันสะใจดีอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณผู้ชายมาแล้วเหรอคะ
นี่คุณ ชุดคุณเป็นไงบ้างเนี่ย
คุณผู้ชายคะ ฉันเตือนเขาแล้วนะคะว่าชุดเนี้ยมันแพง แล้วดูสิซุ่มซ่ามทำชุดเลอะหมดเลย ฉันจะบอกเธอให้นะ ต่อให้เธอแต่งสวยแค่ไหนเนี่ย เธอก็ไม่มีทางตกถังข้าวสารหรอก
คุณผู้หญิงครับผมว่าชุดของคุณก็ยังสวยอยู่นะครับ
คุณผู้หญิง เขาไม่ใช่ช่างซ่อมแอร์เหรอคะ
ผู้หญิงอย่างเธอฉันเจอมาเยอะแล้วใช้เสน่ห์ของตัวเองอะมาหลอกผู้ชายเพื่อหวังผลประโยชน์ แค่หน้าตาแล้วเสน่ห์อะมันยังไม่พอหรอกนะ เธอโดนไล่ออกแล้วแหละแล้วก็อย่าลืมชดใช้ค่าเสียหายชุดฉันมาด้วย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่เธอควรรู้เอาไว้อะ อย่าคิดแย่งผู้ชายคนนี้ไป เพราะเขาคือผู้ชายของฉัน